สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ดาวนำดอกพุดอีกชนิดหนึ่งมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็คือพุดศุภโชคค่ะ แค่ชื่อฟังดูแล้วก็เป็นมงคลมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเดินทางไปที่ไหนๆ เราก็มักจะเจอต้นพุดต้นนี้นะคะ อ่า ไม่ว่าจะปลูกเป็นแถวเป็นแนวตามขอบรั้ว หรือปลูกในสวน หรือปลูกประดับนะคะ เป็น แถวเป็นแนวในกระถาง ก็ให้ความสวยงามและน่ารัก และด้วยความที่ชื่อเป็นมงคลของเขานะคะ คนไทยเราเชื่อว่าต้นพุดศุภโชคนั้นเป็นต้นไม้ที่เสริมในเรื่องของความเจริญรุ่งเรือง ความมั่นคง นะคะ เพราะว่าคำว่าพุทธนั่นหมายถึงความแข็งแรงและก็ความสมบูรณ์ ความเจริญเติบโตนั่นเอง จึงเป็นอะไรที่คนไทยเชื่อว่าเป็นชื่อที่เป็นมงคลและก็น่าปลูก ที่นำดาวนำมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ดอกต้นพุดเนี่ยออกดอกสีสวยน่ารักมาก ขาวกับเขียวตัดกัน ลักษณะปลูกนะคะ ที่เห็นนี่ก็มีทั้งเป็นแบบปลูกตามแนวรั้ว แล้วก็ปลูกเป็น ไม้ประดับตามสวนนะคะ เป็นทรงกลมก็ได้ เป็นทรงเหลี่ยมก็ได้ ตัดแต่ง ลักษณะดอกก็จะเป็นห้ากลีบนะคะ เล็กๆ กระจายอยู่ตามพุ่ม ซึ่งต้นศุภโชคเนี่ย พุดศุภโชคเป็นต้นพุดที่ไม่โตมากนะคะ โตสุดๆได้ไม่เกินสามเมตรค่ะ แต่ถ้าเราตัดอยู่บ่อยๆ เขาก็จะเป็นต้นไม้ที่เป็นทรงเตี้ยๆนะคะ ด้วยใบที่เล็กๆของเขาเขียวๆเข้มๆ ตัดกับดอกเป็นกระจุกกระจุกปลายดอก ก็ทำให้มองดูแล้วสบายตา แล้วก็มีความสวยสดชื่นนะคะ เป็นอีกดอกหนึ่งที่เราชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ตระกูลพุด แล้วก็เป็นดอกที่กระจายเหมือนดาวกระจายอยู่ตาม นะคะ พื้นสีเขียวอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะดอกของเขาก็เป็นกระจุกกระจุกแบบนี้นะคะ บางทีก็ออกเป็นดอกดอกเดียวประปรายอยู่ตามยอดนะคะ กลีบของเขาก็จะเป็นกลีบบางๆนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็มีส่งกลิ่นหอม อ่อนๆนะคะ กลิ่นไม่กลิ่นไม่แรงค่ะ ลักษณะใบก็จะเป็นใบเหมือนพุดทั่วไปแต่เป็นใบเล็กๆปลายแหลมๆนะคะ ต้นพุดเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดมากๆค่ะ เวลาปลูกเราปลูกสามารถปลูกได้กลางแดดเลย ชอบดินร่วนนะคะ ถ้าดินเหนียวอุ้มน้ำเกินไปก็จะทำให้รากเขาเน่าได้ นะคะ เวลาปลูกเนี่ยเราสามารถปลูกได้ในสวนในบ้านนะคะ ก็เป็นอีกดอกหนึ่งที่อยากจะชวนเพื่อนๆปลูกโดยเฉพาะปลูกเป็นแนวตามรั้วบ้านตามริมรั้ว หรือปลูกในสวนนะคะ ริมสระน้ำริมบ่อ ก็จะทำให้บรรยากาศของบ้านเราสวยงาม แล้วก็ น่าอยู่อีกนะคะ เป็นอีกต้นไม้ต้นหนึ่งที่ดาวอยากจะชวนเพื่อนๆปลูกเนื่องจากเป็นต้นไม้ที่หาง่าย แล้วก็มีราคาถูกมากๆค่ะ แถมสวยอีกด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ดาวด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้มีดอกไม้สวยๆมาฝากท่านผู้ชมอีกค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ